เลขเคลียร์ล่างสูตรที่1เอาไว้พิจารณา สำหรับงวดวันที่ 16 มีนา 68 งวดที่ 1 129 ออก 17 งวดที่ 2 896 ออก 60 มา 6 งวดที่ 3 452 ออก 42 มา 2 ตัวเลย งวดที่ 4 129 ออก 31 มา 1 นะ งวดที่ 5 018 ออก 89 มา 8 งวดที่ 6 129 ออก 21 มา 2 ตัว งวดที่ 7 6 7 4 ออก 46 มา 2 ตัวอีกแล้ว งวดที่ 8 230 ออก 28 มา 2 งวดที่ 9 129 ออก 94 มา 9 งวดที่ 10 907 ออก 37 งวดที่ 11 896 ออก 59 มา 9 12 230 ออก 00 มา 0 13 452 ออก 32 มา 2 นะครับ 14 018 ออก 38 มา 8 15 129 ออก 61 มา 1 16 018 ออก 21 สำหรับสูตรเคลียร์ล่างนี้มีอยู่ 3 สูตรนะครับ ที่จะนำมาเสนอให้ชม ชอบสูตรไหนไม่ชอบสูตรไหนตัดทิ้งเลือกได้ ตามสบายเลย 18 ขออภัย ครับ 563 ออก 23 19 563 ออก 51 5 20 018 ออก 50 21 785 ออก 54 มา 5 22 018 ออกตัวไหนเอ่ย หรือจะไม่มาสักตัวหนึ่ง พิจารณาดูดีๆครับ เป็นเพียงข้อมูลดิบๆ มันจะสุกก็ต่อเมื่อหวยมันออกนะครับ เป็นความรู้ไว้สำหรับการอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเค Thailand Lotto Welcome you all.